สิบห้า มีนาคม นายสุภชัยเอกอุ่น ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ส่งมอบระบบไฟฟ้าให้กับหลวงพ่อนงสุธีโร เจ้าอาวาสวัดสว่างวงศ์ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ดำเนินโครงการขยายเขตระบบไฟฟ้าแรงสูงและแรงต่ำ ร่วมกับบริษัท PEA Encom International จำกัด สนับสนุนโครงการขยายเขตระบบไฟฟ้าในพื้นที่ทำกินทางการเกษตร เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกร และเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร โดยการติดตั้งหม้อแปลงไฟฟ้าจำนวนหนึ่งเครื่อง ขยายเขตระบบจำหน่ายไฟฟ้าแรงสูงระยะทาง สองร้อยยี่สิบ เมตร แรงต่ำระยะทาง เก้าร้อยยี่สิบ เมตร รวม ยี่สิบห้า ต้น พร้อมงบประมาณหลอดไฟ แอล อี ดี ขนาด เก้า วัตต์จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ ดวงโคม